สวัสดีทุกท่าน ดูหน้าแย่ๆของฉันไว้นะ หน้าฉันตอนนี้มันแย่นิดนึงนะ มันเป็นจุดแดงๆฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่าฉันไปญี่ปุ่นมาน่ะ แล้วฉันก็ดูแลตัวเองไม่ดี ฉันดื่มแอลกอฮอล์ด้วยขอโทษนะ พอละ วันนี้ก็เลยหูร้อนน่ะ หรือว่าอาจจะไม่ชินอากาศเมืองไทยก็เป็นได้ด้านหน้าฉันเลยพังอย่างนี้เลยนะ ฉันว่านะเป็นเรื่องของการใช้โฟมล้างหน้าแน่เลย ฉันไม่ได้ใช้โฟมล้างหน้าที่ฉันใช้ประจำตอนช่วงที่ฉันแพ้หนักๆน่ะ หน้ามันก็เลยแย่อย่างนี้ไงล่ะ เพีย อ่ะ วันนี้จะมารีวิวเรื่อง CC Cream ของ Etude เพราะว่ามีหลายคนถามถึง Correct and Care CC Cream Glow มันจะมี2เบอร์อ่ะ มันจะมีเบอร์แรกคือเหมือนปกปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เอามา อันนี้จะเป็นแบบ ไม่ได้ปกปิดแต่ว่าใช้ผิวแบบ glow สว่างอะไรพวกนี้ ซึ่งแบรนด์ Etude นางให้มานะจ๊ะ ก็เลยได้ลองใช้แล้วก็รีวิวผ่าน YouTube ทีนี้ก็เลยอยากจะมาบอกต่อกันตรงนี้บ้าง เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ follow ไม่ได้ subscribe YouTube ของหญิงแย้ แต่ YouTube แย้ High Definition นะจ๊ะ ควรจะ โอเค มาดูกันดีกว่า CC Cream อันนี้นะคะ 8 in 1 นะคะ 8 ใน 1 เดียว เยอะไปปะ มันมีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็มีแบบบำรุง กันแดด เป็นปกปิด อะไรอีกเยอะแยะสารพัดนะคะ ที่มันจะทำได้ แต่ยาคิดว่าคนไทยอาจจะแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่ว่า เฮ้ยไม่ได้นะ ฉันต้องลงซีรั่มก่อน ลงนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะคะ แต่ว่าสมมุติถ้าเด็กน้อยมัธยมฟังไว้นะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูว่า ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไง ดีมากเลย เพราะตอนนี้หนังหน้าเรากำลังแย่มาก <laughs> เสียใจดีไหมเนี่ย บีบออกมานะคะ มันจะแบบ เนื้อมันจะเหมือนแบบ สีขาวโอริโอนะคะ เนี่ย เป็นอย่างนี้ อันนี้หน้าเราคือไม่ต้องบำรุงอะไรก่อนเลยนะคะ แต่ว่า ทนไม่ได้อะก็เลยใส่ essence อันนี้ไป ของญี่ปุ่น ดีหรือเปล่าไม่รู้ ใช้ไปขำๆ <laughs> อย.ก็ไม่มี เอาไม่ใช่ มีอย.ไม่ใช่มีอย.มีอย.ญี่ปุ่นค่ะ มีอย.ญี่ปุ่น อันนี้เนื้อมันจะแบบเกลี่ยยากนิดนึง แล้วก็ให้สีขาว ฉันจะทาให้ดูข้างเดียวนะ แล้วเปรียบเทียบนะ คือสมมติว่าถ้าคนไม่มีปัญหาผิวอ่ะ ก็ใช้อันเนี้ยเดี่ยวๆได้เลย ฉันลองมาแล้วนะ แต่สำหรับฉันเนี่ย ฉันรู้สึกว่านะ ปกปิดด้วยบีบีมันก็ดีกว่านะ เป็นไง ฉันทาให้ดูข้างเดียวแล้วกัน ได้ผลประมาณนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่ามันไม่ได้ปกปิดเท่าไหร่แต่มันทำให้ผิวเราดูขาว ขึ้น เหมาะกับเด็กมัธยมที่อยากจะหน้าขาว อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ จริงๆถ้าจะให้ยกเซตก็คือเขาจะมีตัวนี้ด้วย Etude BB Cream Cotton Fit นะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงก็ลองไปดูได้ใน YouTube ของหญิงแย้ พิมพ์ไปเลยว่าอะไรวะ yae_uunws นะคะเป็น YouTube Channel ของฉัน แล้วก็ใช้ตบท้ายด้วยแป้งฝุ่นแป้งฝุ่นจะขาวมากซึ่งดีนะชอบมากเลยอ่ะ ชอบมากนะคะ เป็นแป้งฝุ่นที่เลอค่า ส่วนอันนี้ก็โอเคแต่ว่ารู้สึกว่าพอลงเจ้านี่ไปแล้วก็ลง BB ไปอีกมันอาจจะแบบเฮ้ยแน่นไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ลองดูตามสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะแล้วก็คนที่ผิวขาวอ่ะใช้ตัวเนี้ยอาจจะดูดำลงดังนั้นควรจะผสมเบสเขียวหรืออะไรก็ตามยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะซึ่งแย่แน่นอนแย่ก็ผสมเลล่า อย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูดีกว่า Etude อันนี้มันจะเป็นเบอร์ 2 N02 นะคะนี่โมเดลที่อยากใช้ประจำ โมเดลก็จะขาวกว่าอย่างเห็นได้ชัดนี่มันจะออกแบบชมพูชมพูอ่ะแต่ทีนี้ถ้าเราผสม เบสเขียวอย่างเลล่าเข้าไปมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ลงตัวอยู่นะ นี่อย่างนี้เลยนะคะทีนี้มีคนถามมาเรื่องม้าลายเขียว ว่าเฮ้ยฉันทาแล้วหน้าฉันลอย ฉันก็ลอยเหมือนกันนะจ๊ะที่ฉันไม่ผสมน่ะ <laughs> มันต้องผสมนะม้าลายเขียวน่ะทาเดี่ยวๆไม่ได้จะพูดจริง ถ้าจะทาเดี่ยวๆน่าจะเป็นแวมไพร์เลยแหละ นี่เลยถ้าเธอทาเดี่ยวๆเธอจะหน้าขาวมากเลยฉันไม่แนะนำนะ โอเคก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสำหรับ CC ครีมเนี่ย แย้ปลื้มในระดับหนึ่งเลยก็คือว่ามันแบบเหมือนกับทาแล้วเฮ้ยมันขาวขึ้นได้เลยนะแล้วก็เนียนในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบปกปิดความชั่วร้ายบนใบหน้าได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ ตอนเช้ามีเวลาน้อย ใช้นางไปเลยนะจ๊ะจริงๆ แล้วก็เด็กมัธยมใช้ได้แนะนำเด็กมัธยมเลย หรือเด็กมหาลัยวัยใส ควรใช้ CC Cream ของ Etude อย่างมาก 1 ประหยัด 2 ลดขั้นตอนด้วยอะไรประมาณนั้นนะ เพราะว่าเรารู้ว่าตอนเช้าพวกเธอรีบกันน่ะ ดูมือข้างซ้ายของฉันสิ เต็มไปด้วยรองพื้นนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนดีกว่า โอเคปะ